สามคืออำเภอภูซาง บาดเจ็บมากที่สุดก็มีดอกคำใต้ห้าคนนะครับอำเภอปงสี่เชียงคำและอันดับห้าเชียงม่วงอย่างละหนึ่งนะครับผู้เสียชีวิตมีอำเภอเดียวคืออำเภอปงครับเห็นนะครับ สำหรับสถิติการจับกุมนะครับขอให้ท่านดูใน แปดจุดสอง อำเภอเอ่ออำเภอละสองจุดนะครับ มีสายไม่ปลอดภัยอันดับหกคือใช้โทรศัพท์ขณะขับรถถึงถึงสี่รายการนะครับอันนี้คือสถิติของทางตำรวจส่วนรายละเอียดที่ปงเมื่อวานนะครับก็เบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนสู่เบื้องต้นเท่านี้ครับ
ชินเส้นทางอยู่แล้วแต่อาจจะบรรทุกเยอะไปแล้วเบรกแตก เบรกแตกก็เลยเสียชีวิตหนึ่งอายุเป็นชายอายุยี่สิบสอง นะครับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งบาดเจ็บ ปานกลางหนึ่งนะครับก็ นะครับ ก็เปิดศักราชวันแรกเลย นำเรียนที่ประชุมหวังว่าที่เหลืออีกหกวัน ตัวเลขจะไม่ไม่
เรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ช่วงเจ็ดวันอันตรายช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เกิดอุบัติเหตุสองครั้งนะครับนะครับ เป็น รถจักรยานยนต์นะครับ ล้มเองนะครับ เพราะสายทะเบียนนะครับ ก็ล้มแล้วก็ส่ง
เนี่ยนะครับซึ่ง ก็มีหน้าที่นะครับมาช่วยกัน ในการจัดตั้งด่านชุมชนนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในตำบลหมู่บ้านของตนเองเป็นหลักก่อน นะครับเพราะด่านบูรณาการเนี่ยก็จะอยู่ในถนนสายหลักเป็นส่วนใหญ่ ปรากฏว่าเหตุเกิดใน